โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ มีคอมเมนต์เขาบอกว่า ไอ้พวกท่ารัดคอ พวกท่า submission พวกนี้เนี่ย มันใช้ในการป้องกันตัวจริงไม่ได้ เพราะว่าเวลาใช้จริงเนี่ย มันจะจิ้มตา จะกัด จะบีบไข่ ก็ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ นี้เราก็มาสาธิตให้ดูนะครับว่า เมื่อเราเข้าท่า submission พวกรัดคอพวกนี้จะใช้การ จิ้มตา หรือว่าการกัด หรือการที่จะบีบเป้าหรือบีบจุดยุทธศาสตร์เนี่ยได้ไหม มาดูกันครับ อ่ะ โอเค ง่ายๆนะครับจากท่ารัดคอนะครับ rear naked choke อย่างแรกเลยนะครับ จิ้มตา จิ้มได้ไหมลองดูจิ้มตา ผมรอให้ 5 วิเลยฮะพยายามจิ้มหน่อย พยายามจิ้มหน่อย 4 5จะเห็นนะครับว่าตำแหน่งนี้คุณจิ้มไม่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนอยู่ข้างบนเนี่ย สามารถที่จะเอาหน้าซุกเข้าไปได้ เห็นไหมครับ มือคว้ามา คว้าตา แต่ที่ผมสามารถที่จะ รัดเขาได้เต็มๆนะครับ ต่อไป กัดหน่อย อย่าลืมนะฮะคอเขาถูกล็อกอยู่ เขาจะหันหน้าไปกัดใครได้ แต่ในทางกลับกันครับ ผมนี่แหละ กัดได้ และที่แน่ก็ กัดเขาได้เหมือนกัน ตำแหน่งเขาเสียเปรียบเขากัดไม่ได้ แต่ ผมเนี่ย กัดได้เต็มๆกัดคอก็ได้ ต่อไปสุดท้ายนะครับ บีบเป้า หา พยายามหน่อยพยายามหน่อยนะ โอเค อย่าลืมสะโพกเราติดตัวเขาอยู่ จะมาคว้าอะไรเงี้ยลำบาก และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมว่าผมเข้าท่า submission ได้แล้ว มีเวลาแค่ประมาณนิดเดียวในการที่จะ sub ไปเลย โอเค ต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่เคยเห็นบ่อยนะฮะ เรื่องของ armbar armbar นะครับเขาบอกว่า ตรงนี้มันกัดขาได้นี่ ก็ได้นะฮะกัดขา เอ้ากัดขา แต่ว่า ผมหักแขนได้ แล้วเวลาของจริงผมไม่ค่อยหักนะ ผมก็จะกระตุกปึ๊บทีเดียวเลย โอเค ทีนี้เรื่องของการกัดขา ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันถึงขั้นแบบเอาจริงเอาจังนะครับ โดนกัดขาเจ็บไหมก็เจ็บ แต่แค่นิดหน่อยเนี่ย ผมไม่ปล่อย โดนกัดปุ๊บผมหักแขนกลับ มันจะไม่เหมือนกับ การเล่นขำๆแบบโดนกัดขาปุ๊บโอ๊ยเจ็บเจ็บพอไม่เล่นละ ถ้าเกิดถึงขั้นเอาจริงเอาจังเนี่ย กัดขาผมหักแขนกลับ แล้วกัดเนี่ยไม่ใช่ว่ากัดมันเข้าง่ายๆนะ เคยกินสเต็กไหมสเต็กคือเนื้อที่ผ่านการปรุงทำให้มันนุ่ม กว่าเราจะกัดเข้าบางทีเนี่ย เรากัดยังไม่ขาดเลย ใช้มีดหั่นเนี่ยนานกว่าจะขาด แล้วฟันเราเนี่ยมันคมไหม คิดว่าเราจะกัดเนื้อที่มีแต่มัดเอ็นมีกล้ามเนื้อเนี่ยกัดเข้าง่ายๆหรือเปล่า แต่อย่าลืมว่าผมหักแขนเนี่ย ทีเดียวครับ แล้วก็ต่อให้กัดขาดต่อให้แบบฟันคมมากกัดปุ๊บกัดเข้าไปเลย แล้วไงต่อผมก็เจ็บขาแต่ผมหักแขนอีกฝ่ายหนึ่งแขนหัก คิดว่าฝ่ายไหนได้เปรียบกว่ากันระหว่างคนหนึ่งมีแผลโดนกัดที่ขาเลือดไหลอีกคนหนึ่งแขนหักไปเลย แค่คิดว่าการกัดขาแลกกับการหักแขนมันคุ้ม ก็ลองดูนะครับโอเคทีนี้เรื่องของการจิ้มตาการเตะไข่เนี่ย มันใช้ได้ไหมในการป้องกันตัวจริงใช้ได้ขึ้นยืน แต่มันควรจะใช้ในระยะที่อยู่ห่างกันประมาณนี้ ก็คือระยะที่ยังไม่เตะไม่กอดกัน กอดไว้ถ้าผมจะจิ้มตาผมควรจะจิ้มจากระยะนี้ ระยะที่ เข้าไปจากระยะนี้แล้วก็มีความแม่นยำพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปจิ้มง่ายๆนะเพราะเขาต้องหลบอยู่แล้วต้องมีความไว ต้องมีความไวพอสมควร แล้วก็แม่นยำนะครับความไวก็ไม่พอสมควรระยะที่เราจะเตะไข่เขาคือ ระยะนี้ ไม่ใช่ว่าเข้าไประยะที่กอดกันแล้วระยะที่กอดกันแล้วเนี่ย การที่เราจะจิ้มตาการเตะไข่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะเปล่าประโยชน์เพราะว่ามันถึงขั้นที่ตัวชิดกันแล้วจะกัดก็ลำบากเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกัดการจิ้มตาผมว่ามันใช้ได้แต่ต้องใช้ถูกจังหวะไม่ใช่ว่าจะใช้เป็นท่าแก้ท่าล็อกพวกนี้ผมคิดว่ามันสายไปแล้วเห็นนะครับ ดีครับ